สวัสดีจ้าทุกคน อ่ะ วันนี้ฝ้ายจะมารีวิวนิยายที่เพิ่งอ่านจบไปเรื่อง มหาลัยครึ่งมนุษย์ อ่ะ เรื่องนี้นักเขียนเขาสร้างสตอรี่ประมาณว่าเป็นในอนาคตอีก100 ปีข้างหน้า แล้วเรื่องนี้เป็น มันคล้ายๆแบบแฟนตาซีนิดนึง ก็ไม่นิดนึงนะ ก็แฟนตาซีอยู่ ก็เหมือนคล้ายๆแบบแฮร์รี่อ่ะ แบบแต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นแนวแบบว่าครึ่งคนครึ่งสัตว์อะไรอย่างเงี้ย แบบ มีร่างมนุษย์หนึ่งร่างแล้วก็สามารถ เหมือนแปลงร่างเป็นสัตว์ อีกตัวหนึ่งได้อะ แต่ว่าก็จะเป็นได้แค่สัตว์ตัวนั้นนะอะไรเงี้ย เหมือนเป็นสายของเขาอะไรเงี้ย ก็เรื่องเนี้ย มีครอบครัวธรรมดาอยู่ครอบครัวนึง ก็คือเป็นครอบครัวของนายเอก ก็คือน้องรพีนั่นเอง ซึ่งคุณแม่น้องรพีเนี่ย เขาเป็นเชื้อเอลิก เอลิกก็คือคนที่ มีทั้งร่างมนุษย์แล้วก็สามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ได้ด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่า พ่อน้องรพีเขาเป็นคนธรรมดา แล้วทีเนี้ยแม่ก็ไม่คิดว่าแบบว่าน้องรพีอ่ะจะมีเชื้อเอลิทอ่ะอะไรเงี้ย เพราะว่า ปกติอะถ้ามีอะก็คือน้องรพีจะสามารถแบบแปลงร่างได้แล้วตั้งแต่อายุยังน้อยอะไรเงี้ย แต่ว่าเนี่ยนางใช้ชีวิตมา 18 ปีผ่านไปอะนางก็ยัง ปกติเหมือนคนปกติทั่วไป จนมีเหตุการณ์แบบพลิกทำให้นางรู้ว่าแบบ นางก็มีเชื้อ เพราะว่า นางอะสอบติดมหาลัย แล้วคือนางอะดีใจมาก ดีใจแบบดีใจเวอร์อะ จนแบบอยู่ๆก็กลายร่างกลายเป็นแมว แมวดำ นางก็แบบตกใจ อ้าว แม่นางก็มาเห็น อ้าว สรุปหนูมีเชื้อเหรอลูกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย แทนที่จะได้ไปเรียนมหาลัยธรรมดา ก็กลับต้องไปเรียนที่มหาลัยสำหรับ มนุษย์ชนชั้นสูง เอลิทคือมนุษย์ชนชั้นสูง ก็คือต้องไปเรียนในมหาลัยเหล่านั้น แล้วคือด้วยความที่น้องรพีนั้นเป็นเอลิทที่เป็นโอเมก้า โอเมก้าคือยังไงอะ จะได้รับการคุ้มครอง เพราะว่าโอเมก้าเนี่ย หายากมากๆแล้วในชนชั้นเอลิทอะไรอย่างเงี้ย ได้รับการเลี้ยงอย่างดีแบบเรียนฟรีกินฟรีอยู่ฟรีเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันที่น้องเนี่ยจะต้องไปเรียนที่มหาลัย น้องจะต้องขึ้นเรือไปเหมือนแฮร์รี่เลย เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์ <laughs> แล้วน้องจะต้องขึ้นเรือไปเรียน เพราะว่ามหาลัยเนี่ยอยู่บนเกาะ เกาะที่แบบแยกออกไปเลยอะ แบบว่าไม่อยู่ใกล้ผู้คนอะไรอย่างงี้ แล้ว เรือมันมีหลายลำ น้องมันก็ดันไปขึ้นเรือแบบในสุดอะไรเงี้ยขึ้นแบบ ที่ไม่ขึ้นเหมือนชาวบ้านเขาอะ <laughs> แล้วก็แบบบังเอิญ ไปเป็นเหมือนเรือลำนั้นอะเป็นของโลเวล โลเวลคือพระเอกที่ มีฐานะ แบบฐานะร่ำรวยแบบมาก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 ในชนชั้นเอลิท คือแบบ แบบโปรไฟล์คุณโลเวลนี่คือดีมากแล้วคือ อ่ะน้องละพีเนี่ยขึ้นไปบนเรือของเขาแล้วก็แบบไม่ได้ตั้งใจแล้วไปอยู่ในห้องนอนใช่ไหม แล้วเหมือนอยู่ๆแบบ ความเป็นสัตว์อะเนาะแมวอะเหมือนมันเจอผู้เหรอแล้วแบบมันก็ฮีตตัวเองขึ้นมามันก็แบบอยากเหมือนติดสัตว์อะแล้ว <laughs> ก็กลายเป็นว่าน่าจะ ได้กัน ได้กันเร็วมาก ได้เร็ว NC คือดี NC ดีมากคือเรื่องนี้ NC แบบ2 EP 2 EP นะ <laughs> คือ มีคือ คนเขียน NC ได้ดีมากค่ะ NC แบบ อิ่มอกอิ่มใจถ้าใครชอบนะใครชอบ NC อิ่มอกอิ่มใจ หลังจากนั้นอ่ะเหมือนท่านโลเวลก็เริ่มรู้สึกดีเพราะว่าเหมือนละพีอ่ะไม่ได้สนใจโลเวลเลยคือปกติอ่ะโลเวลจะเหมือนเป็นคนที่แบบว่ามีคนมาคอยสนใจอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าละพีเหมือนเป็นข้อยกเว้นอ่ะนางแบบนางไม่สนใจอะไรเงี้ยนางหนีซะด้วยซ้ำ ท่านโลเวลก็เหมือนแบบรู้สึกเริ่มชอบละพีเรื่อยๆเรื่อยๆนางก็เปย์ของนางอ่ะเนาะตามวิถีน้องละพีชอบกินปลาเส้นนางไปเหมาโรงงานปลาเส้นจ้ะนางไปเหมาโรงงานปลาเส้นให้น้องละพีแล้วก็นางไปซื้ออะไรวะจำไม่ได้อะแต่ว่านางเปย์หนักมากเปย์แบบเปย์ <laughs> เปย์เก่งมากแล้วคือแบบ เหมือนพยายามทำให้ระพีรู้ตัวสักทีอะว่าฉันชอบนะแต่น้องระพีของเรานั้นซื่อและใสมากก็คือไม่รู้ว่าเขาชอบ แต่ก็แบบ อาจ้ะ แล้วแบบน้องระพีก็ต้องแบบไปเข้าร่วมโครงการกิจกรรมอะไรเงี้ยของมหาลัยซึ่งส่วนมากท่านโลวิลนะเขาจะเป็นคนก่อตั้งใช่ไหม แล้วเหมือนทำให้วนเวียนอย่างเงี้ยวนเวียนไปวนเวียนมามันก็เหมือนแบบว่า น้องระพีมันก็เริ่ม น้องเขารู้สึกช้าอยู่นะ <laughs> น้องเขาก็เริ่มรู้สึกแบบรู้สึกดีกับโลเวลแล้วก็ค่อยๆแบบว่า กระชับความสัมพันธ์กันมาเรื่อยๆอ่ะคือเนี่ยแม่มันจะมีปมของ แม่ รพีที่เหมือนเคยทะเลาะกับคุณตาซึ่งเป็นพ่อของแม่รพีนั่นแหละ แต่ว่าเป็นตาน้องรพีคือเขาอ่ะ ทะเลาะกันเพราะว่าแม่น้องรพีอ่ะมาแต่งงานกับคนธรรมดาและทีเนี้ยเหมือนคุณตาเขารู้ว่าแต่เขาก็คอยตามดูครอบครัวของน้องรพีมาตลอดอะไรเงี้ย แต่ว่าคุณตาเนี่ยเขาก็รักหลานไงพอเขารู้ว่าหลานแบบมาเรียนที่มหาลัยเอลิกอะไรเงี้ยเขาก็แบบอยากจะดูแลหลานให้ดีเขาเลยส่งคนมาดูแบบว่าแล้วคุณตาของน้องรพีมิใช่ธรรมดานะจ๊ะมีฐานะแบบว่าร่ำรวยแบบว่า แบบโอ้ my god อะเป็นเหมือนเป็นเจ้าของธนาคารอะไรเงี้ย น้องรพีก็เลยแบบกลายเป็นคนมีฐานะขึ้นมาเลยค่ะก็เลยแบบนี่ก็เป็นจุดที่แบบทำให้น้องรพีกับคุณโลเวลยิ่งเหมาะสมกันเข้าไปอีกอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะมีแบบ moment แบบคุณตาห่วงหลานกับโลเวลอะไรเงี้ยกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก ตอนนี้น่าจะมีแบบ นักเขียนเขาน่าจะมีเป็นเล่มแล้วอะ ทุกคนลองไปหาอ่านกันนะเราอ่านใน Read อะไรตอนที่เขาเพิ่งปล่อยมาใหม่ๆเลยแล้วเราก็อ่านจบแล้วแล้วตอนนี้เขาก็เหมือนในเซตเนี้ยจะมีทั้งหมด4คู่ใช่ไหมเขาปล่อยมหาลัยครึ่งมนุษย์ออกมาแล้วคู่นึงแล้วก็อีก3เรื่องก็จะมี ผมคือแพนด้าเด็กแล้วก็ผมจะล่าเสือดำเรื่องสุดท้ายก็เป็นจากัวตอนนี้เห็นเขาปล่อยผมคือแพนด้าเด็กออกมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ไปอ่านอ๋อนี่ไง pre-order หนังสือ2สิงหาถึง2ตุลารายละเอียดในตอนที่39เนี่ยทุกคนลองไปหาอ่านกันดูมันเป็นนิยายแบบ ออกแนวแฟนตาซีอยู่เหมือนกันเก๋ดีแบบว่า create มากแบบ เป็นแบบเรื่องราวในอนาคตอีก100 ปีข้างหน้าอะไรเงี้ยเราว่าแบบ create ดีเนาะนักเขียนเก่งนักเขียนเก่ง ไปแล้วอย่าลืมไปอ่านนะทุกคน สนุกดี เรื่องใหม่ๆเก๋ๆไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย